หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะพามาแกงอ่อมไก่เนาะ มีโครงไก่ อกไก่เจ้า เอาแกงรวมกันเนาะ ใจ๊น้ำพริกแกงแดง มีต้นหอม ใบบักหูดโรยหน้าเนาะ ไปเจ้า ไปแกงไก่กันเนาะ ใส่น้ำมันไปนิดหนึ่งเนาะ เอาคั่วพริก แกงอ่อมไก่เจ้า ป้าดาวคั่วเมินขนาดเนี่ย ถ้าบ่ปิดโทรศัพท์มันก็อันเมินขนาดเจ้า คั่วพริก <laughs> เอาไก่ใส่เลย ป้าดาวจะเอากะละมังเทลงก็กั๋วมันอันหกลงในเต๋าเนาะ แกงโครงไก่ แล้วก็มีอกไก่ตวยเนาะ ส่วนมากจะแกงโครงมันก็หา โครงไก่สามโครงขนาดเนี้ย ป้าดาวแกงเนี่ย ชอบกิ๋นโครงไก่อีกอะ โอ้ หนังไก่นี่ยังติดมาอยู่ฮะ อุตส่าห์ดึงออกแล้วเหรอนั่นน่ะ แกงโครงไก่เจ้า เดี๋ยวขอคั่วไก่ก่อนเจ้า โอ้ ป้าดาวคั่วไก่เมินขนาดนั้นเนี่ย คั่วจ๋นน้ำไก่ออกเลยเจ้า ถ้าบ่ปิดโทรศัพท์ โอ้โห เมินขนาดอะกะ แก๋งไก่มันจะว่า 20 นาที 30 นาทีมันจะสุกนะเนี่ย <coughs> ต้องแก๋งเอาจ๋นโครงมันเปื่อยพ่อเจ้า มันถึงจะอร่อย อ้าว คราวนี้ก็ตุ๋นเลย ตุ๋นเอาจ๋นน้ำแห้งงวดเนาะ มาเน่อเจ้า ใผชอบกิ๋นแก๋งโครงไก่เนาะ แก๋งบ้านๆ แก๋งเมืองๆ บ่ใส่กะทิเจ้า ไปก๋างทุ่งก็แก๋งได้ สูตรป้าดาวนี่นะ ต๋ำน้ำพริกไปตวยหั้น อันนี้พริกขี้หนูป้าดาวก็ใส่นะ ป้าดาวเอาป่นกับน้ำพริกแก๋งแดงเนาะ มีน้ำพริกแก๋งแดง แล้วก็มีอันสูตรน้ำพริกหนุ่มนิดนึ่ง เอาป่นกั๋น อร่อยเจ้า เพราะว่าเฮาบ่ใส่กะทิ แก๋งแบบบ้านๆ เฮาอะเจ้า กำเดียวป้าดาวจะเอาใส่เส้นเนาะ ใส่ขนมเส้นแห้ง นี่ละเจ้า ขนมเส้นแห้งป้าดาวซื้อมาละ ยังบ่ได้ลวกเตื้อเนาะ กำเดียวถ้าลวกก็คงบ่หันเนาะ เพราะว่ามันบ่สะดวก มันบ่มีใผกำโทรศัพท์เนาะ แก๋งแบบบ้านๆ เฮาอะเจ้า บ่ใส่กะทิเนาะ บางคนคนสูงอายุก็กิ๋นกะทิบ่ได้นะ กิ๋นแล้วก็ปวดแข้งปวดขา มันเมินนานๆ กิ๋นแต่มันเป๋นอย่างนั้นเนาะ กิ๋นกะทิทีไรต้องกิ๋นยาประมาณ 3 วันนะเจ้า ปวดแข้งเนาะ <laughs> อันนี้แต๊นะ แต่ก่อนเป๋นหนุ่มๆ นี่ชอบกิ๋นก่อเจ้า แก๋งกะทิเนาะ แต่ก็เมินๆ นานๆ กิ๋นนั่นน่ะ บ่กิ๋นบ่อย สูงอายุมาก็เมินๆ หน่อยก็กิ๋นครั้งนึ่ง กิ๋นแล้วก็ต้องกิ๋นยาเจ้า ปวดแข้งปวดขา สู้แก๋งเมืองๆ บ้านๆ ป่าๆ แบบนี้เจ้า โอ้ ฮู้ต่างกิ๋น บ่ต้องไปกิ๋นยาเนี่ย เพราะป้าดาวเอาเนื้ออกใส่เนาะ มีแต่เนื้ออกกับโครงมัน เฮาแก๋งเสร็จแล้วนะเนาะ หันเต็มหม้อนี่นะ ก็เดี๋ยวถ้ามันเย็นเจ้า ป้าดาวตักใส่เป๋นถุงเป๋นถุง เอาใส่ตู้เย็นไว้เนาะ แก๋งเมินขนาดเจ้า เกือบชั่วโมงเลย เอาจ๋นกระดูกมันเปื่อยเนาะ โอ้ น้ำหวานหวาน มันแก๋งโครงไก่เนาะ ปรุงรสด้วยเกลือเจ้า ผงชูรสก็แล้วแต่ชอบเนาะ พอละ เพราะน้ำแก๋งไก่มันจะหวานหวาน ต้นหอมใบมะกรูดเนาะ ทำกั๋นดูเจ้า เป๋นไก่ เป๋นโครงไก่บ้านเฮามันก็ถูกเนาะ หอมหอม เจ้าเอาไปใส่ขนมเส้นเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แก๋งไก่เนาะ เอามาใส่เส้นเม้ง ใส่เส้นเม้ง นี่ละเจ้า เหมาะขนาดเลย โครงไก่สามโครง อกไก่อกครึ่งเนาะ ป้าดาวชอบกิ๋นโครงไก่ จี๊นมันเต็มปอละเหือ ทำกันดูเจ้าง่ายๆเนาะ ถ้าชอบต้นหอมก็เพราะต้นหอมก็โรยหอมน้อยเจ้า กินกับตะเกียบเนาะ มันเหมือนคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวอะเจ้า เอาเลย ป้าดาวก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ